สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งวิธีการรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับในส่วนของสิ้นปีนี้นะครับก็คือ 31 ธันวาคมเนาะผมจะทำการแจกซองอั่งเปานะครับตามยอดเงินตรงนี้เลยนะครับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับในวันที่ 31 นี้นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับว่าต้องรับแบบไหนอย่างไรนะครับใครที่อยากได้รับเงินตรงนี้ก็รีบเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็ไปรอรับในวันที่ 31 ธันวานะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นการสอนวิธีการรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet ด้วยนะครับว่าจะรับแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งผมแจกทั้งหมด 5 ซองนะครับซองละ 100 บาทนะครับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet ในสิ้นปีนี้ก็คือ 31 ธันวาคมนั่นเองนะครับเป็นการส่งท้ายปีและกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดในส่วนของโค้ดหรือว่าซองอั่งเปา Truemoney Wallet นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับซองอั่งเปากันก่อนนะครับสำหรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet เนี่ยผมได้มีทำไปบ้างแล้วนะครับก่อนหน้านี้เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะในส่วนของคลิปที่เป็นซองอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับซึ่งซองอั่งเปาเนี่ยผมจะแจกให้ในคลิปแบบนี้นะครับจะมีลิงก์นะครับขึ้นในคลิปนะครับเป็นลิงก์ข้อความแบบนี้เลยวิธีการรับซองเนี่ยก็คือให้เราเอาข้อความตรงนี้เนี่ยไปค้นหาในส่วนของ Google นะครับก็คือเอาไปค้นหาใน Google ใครพิมพ์เร็วคนนั้นก็ได้อันนี้เป็น challenge ในการพิมพ์นิดนึงเพราะว่าข้อความนี้นะครับที่ขึ้นในคลิปเนี่ยมันจะไม่สามารถกดได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็น challenge ในการกดหรือว่าในการค้นหาใครพิมพ์เร็วคนนั้นได้นะครับผมจะไม่ลงลิงก์ในคลิปให้นะผมจะลงไว้ในคลิปแบบนี้เป็นข้อความเป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้เรานำข้อความตรงนี้เนี่ยไปค้นหาในส่วนของตัว Google เลยพิมพ์ตามข้อความนี้ได้เลยนะครับ https. ขีดขีดแล้วก็ SOSHO นะครับพิมพ์ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะใส่ไว้ให้ในคลิปวันพรุ่งนี้วันที่ 31 ธันวาคมทั้งหมด 5 คลิปนะครับผมจะลงให้ทั้งหมด 5 คลิปเลยแล้วเราก็ไปดูในส่วนของแต่ละคลิปในทั้งหมด 5 คลิปเนี่ยผมจะไม่ได้ลงเวลาเดียวกันนะก็ให้เราติดตามได้จากทางช่องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะถ้ามีการแจ้งเตือนคลิปเข้าไปที่มือถือเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับว่ามันจะขึ้นเวลาไหนก็ดูในคลิปได้เลยนะครับให้เราดูตรงในคลิปนะดูในคลิปเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมจะไม่ลงลิงก์ให้ในคอมเมนต์หรือว่าในด้านล่างคลิปนะครับผมจะขึ้นเป็นข้อความในคลิปวิดีโอให้นะครับก็สามารถไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับอันนี้ผมย้ำในคลิปนี้แล้วนะค้นหาใน Google ใครพิมพ์เร็วคนนั้นได้นะครับมีทั้งหมด 5 ซองนะครับซองละ 100 บาทก็จะตกคนละ 5 บาทต่อ1คนนะครับ1คนคนละ 5 บาทนะครับก็สามารถไปรับได้มีทั้งหมด 5 ซองใครเร็วคนนั้นก็ได้ไปนะครับแจกทั้งหมด 5 ซองนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็ได้รับเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 100 บาทนะครับอันนี้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีในการซื้อบัตรกำนัลของคุณเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet เนาะใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับตามชื่อด้านซ้ายมือจะมีรูปมีชื่อแอปไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้และก็ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับก็สามารถสมัครตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนี้ว่าใช้งานแบบไหนอย่างไรสามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยในส่วนของการเติมเงินนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่อีเมลนะโอเคนะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากแอปนี้นะก็ให้เรากดเติมเงินนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยผมได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเนี่ยก็จะเข้าที่บัญชี Truemoney Wallet ทันทีนะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการเติมเข้า Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อย100 บาทนะครับก็ได้รับเงินเข้า Wallet ทันทีนะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้ปกตินะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนส่วนซองอั่งเปานะครับที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับในวันที่31ธันวาคมนะย้ำว่า31ธันวาคมไม่ใช่วันนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่31นะครับเป็นการส่งท้ายปี 2023 นะครับผมใครที่อยากจะรับซองก็ทำตามที่ผมพูดไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นการสอนวิธีการรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet ด้วยนะครับว่าจะรับแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งผมแจกทั้งหมด5ซองนะครับซองละ100 บาทนะครับใครที่อยากจะรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet ในสิ้นปีนี้ก็คือ31ธันวาคมนั่นเองนะครับเป็นการส่งท้ายปีและกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดในส่วนของโค้ดหรือว่าซองอั่งเปา Truemoney Wallet นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับซองอั่งเปากันก่อนนะครับสำหรับซองอั่งเปา Truemoney Wallet เนี่ยผมได้มีทำไปบ้างแล้วนะครับก่อนหน้านี้เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะในส่วนของคลิปที่เป็นซองอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับซึ่งซองอั่งเปาเนี่ยผมจะแจกให้ในคลิปแบบนี้นะครับจะมีลิงก์นะครับขึ้นในคลิปนะครับเป็นลิงก์ข้อความแบบนี้เลยวิธีการรับซองเนี่ยก็คือให้เราเอาข้อความตรงนี้เนี่ยไปค้นหาในส่วนของ Google นะครับก็คือเอาไปค้นหาใน Google ใครพิมพ์เร็วคนนั้นก็ได้อันนี้เป็น challenge ในการพิมพ์นิดนึงเพราะว่าข้อความนี้นะครับที่ขึ้นในคลิปเนี่ยมันจะไม่สามารถกดได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็น challenge ในการกดหรือว่าในการค้นหาใครพิมพ์เร็วคนนั้นได้นะครับผมจะไม่ลงลิงก์ในคลิปให้นะผมจะลงไว้ในคลิปแบบนี้เป็นข้อความเป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้เรานำข้อความตรงนี้เนี่ยไปค้นหาในส่วนของตัว Google เลยพิมพ์ตามข้อความนี้ได้เลยนะครับ https จุดขีดขีดแล้วก็ song SHO นะครับพิมพ์ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะใส่ไว้ให้ในคลิปวันพรุ่งนี้วันที่ 31 ธันวาคมทั้งหมด 5 คลิปนะครับผมจะลงให้ทั้งหมด 5 คลิปเลยแล้วเราก็ไปดูในส่วนของแต่ละคลิปในทั้งหมด 5 คลิปเนี่ยผมจะไม่ได้ลงเวลาเดียวกันนะก็ให้เราติดตามได้จากทางช่องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะถ้ามีการแจ้งเตือนคลิปเข้าไปที่มือถือเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับว่ามันจะขึ้นเวลาไหนก็ดูในคลิปได้เลยนะครับให้เราดูตรงในคลิปนะดูในคลิปเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมจะไม่ลงลิงก์ให้ในคอมเมนต์หรือว่าในด้านล่างคลิปนะครับผมจะขึ้นเป็นข้อความในคลิปวิดีโอให้นะครับก็สามารถไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับอันนี้ผมย้ำในคลิปนี้แล้วนะค้นหาใน Google ใครพิมพ์เร็วคนนั้นได้นะครับมีทั้งหมด 5 ซองนะครับซองละ 100 บาทก็จะตกคนละ 5 บาทต่อ1คนนะครับ1คนคนละ 5 บาทนะครับก็สามารถไปรับได้มีทั้งหมด 5 ซองใครเร็วคนนั้นก็ได้ไปนะครับแจกทั้งหมด 5 ซองนะครับต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับก็ได้รับเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 100 บาทนะครับอันนี้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีในการซื้อบัตรกำนัลของคุณเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับก็กดตกลงได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet เนาะใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับตามชื่อด้านซ้ายมือจะมีรูปมีชื่อแอปไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้และก็ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับก็สามารถสมัครตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนี้ว่าใช้งานแบบไหนอย่างไรสามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยในส่วนของการเติมเงินนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่อีเมลนะโอเคนะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากแอปนี้นะก็ให้เรากดเติมเงินนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินได้เลยผมได้ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเนี่ยก็จะเข้าที่บัญชี Truemoney Wallet ทันทีนะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการเติมเข้า Wallet ไปเป็นที่เรียบร้อย 100 บาทนะครับก็ได้รับเงินเข้า Wallet ทันทีนะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็ยังเล่นทำเงินได้ปกตินะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ลิงก์อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนส่วนซองอั่งเปานะครับที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับในวันที่ 31 ธันวาคมนะย้ำว่า 31 ธันวาคมไม่ใช่วันนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 31 นะครับเป็นการส่งท้ายปี 2023 นะครับผมใครที่อยากจะรับซองก็ทำตามที่ผมพูดไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ